สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Nissan Tiida นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Top 1.6 ปี 2006 นะครับ ไฟหน้ายังสภาพดีนะครับ ยังใสสวยทั้งสองฝั่งเลยครับ สีก็เดิมๆบางๆทั้งคันนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงใช้มาแค่ 85,000 กว่ากิโลเองครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ไฟท้ายก็ยังสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฟิล์มก็ยังสภาพดีนะครับ รอบคันยังใช้ได้ดีครับ ในส่วนท้ายนะครับ ก็สามารถบรรจุของได้เยอะนะครับ เบาะหลังนี่ก็พับได้นะครับ จะพับได้เฉพาะตัวท็อปครับผม แล้วก็ในส่วนที่เป็นยางอะไหล่นี่สภาพยังใหม่แม่แรงอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักเลยครับคันนี้ ตะเข็บรอบคันน็อตไม่ขยับนะครับ เดิมๆหมดเลยครับ ฝาท้ายนี่เป็นไฟฟ้านะฮะ มันจะไม่มีตัวดึงในห้องโดยสารจะสามารถเปิดจากด้านท้ายได้เลย ในส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นสีเบจ มีลายไม้เฉพาะตัวท็อปนะครับ เบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ สีเบจเหมือนกัน วิทยุ CD ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกติทั้ง4บานครับ เบาะไม่มีแตกนะครับ สภาพยังสวยนะครับ ที่บังแดดนี่ก็จะมีไฟในตัวนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องแผนที่กับกล่องใส่แว่นเฉพาะตัวท็อปนะครับ อันนี้ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ กว้างขวางนะครับอันนี้ ดูภายนอกเหมือนจะเล็กนะครับ แต่ภายในนี่กว้างมากทั้งภายในห้องโดยสารและที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ เบาะหลังนี่จะมีที่พักแขนตรงกลางด้วยนะครับ อันนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบ ควันไม่ไหลน้ำไม่ดันนะครับ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปลายปีที่แล้วครับ ใช้ได้อีกยาวๆครับ ฝากระโปรงก็น็อตไม่ขยับครับ สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่มาดูในการขับขี่กันนะครับ ก็ห้องโดยสารก็จะเงียบนะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงดังครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดก็เงียบครับ ครับปล่อยมือก็ไม่กินซ้ายกินขวานะครับ ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะดีคันหนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้ดีมากครับ ปล่อยมือนะฮะ
ปล่อยมือให้ดูด้วย
พวงมาลัยนิ่งเลยครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยรุ่นนี้ สนใจก็สามารถโทรมานัดทดลองขับได้นะครับ รถจอดอยู่ที่ลำลูกกาคลอง4นะครับ สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 083-639-8888 นะครับ ขอบคุณครับ